ต่อก่อนค่ะให้ละให้คนทางโน้นเขาติดให้ไกด์ติดต่อให้ แล้วก็มันจะมีค่าเข้าชมนะคะห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก็จะประมาณหมื่นหมื่นประมาณหมื่นเจ็ดช่วงนี้เงินดอลลาร์มันขึ้นเนาะเขาค่าไกด์ค่าล่ามเยอะด้วยกันวันละสองพันค่ะ แล้วก็ค่ารถตู้ค่ารถตู้เขาคิดวันละสี่พันค่ะ ก็ประมาณนั้นเหรอยังไม่รวมค่าที่พักยังไม่รวมค่าโรงแรมค่าอาหาร
เป็นงานนี้พี่ก็ลงทุนไปเยอะนะครับพี่
ก็เยอะๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมันก็คุ้มนะคะที่เราไปคือพอเราคิดจะเอาจริงเอาจังอะค่ะคิดจะเอาจริงเอาจังก็เราก็ต้องไปรู้ให้ถึงที่ แต่ถ้าเราไม่คิดจะพัฒนาเราอยากอยู่แค่นี้เราก็ก็ถือว่าอยู่ได้ค่ะ แต่ว่าความคิดของพี่คือคืออยากพัฒนาไปกว่านั้น เขาเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แล้วก็เขามีใบประกาศติดอยู่เยอะมากเลยใบประกาศเขาติด
อืม
เป็นสิบสิบใบเลยค่ะ
แล้วในการไปครั้งนี้พี่ถือว่าได้กลับมาเยอะไหมครับพี่
เยอะๆค่ะ ถือว่าได้อะไรเยอะมากเลยได้ต่อยอด
อืม